ค่ะตรงนี้ใส่หน้ากาก <laughs> ให้เพื่อนๆเห็นด้านหลังนะคะก็จะเป็นตรงนี้นะคะก็ยังคงใส่หน้ากากอยู่นะคะเพราะเดี๋ยวตำรวจเขาว่า ก็ให้เพื่อนๆดูนะคะคนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะก็จะให้ดูบรรยากาศรอบๆตรงนี้นะคะ ค่ะตรงนี้นะคะก็คือถ่ายจากมุมที่ต้ายืน อยู่ด้านบนนะคะก็ จะให้ดูบรรยากาศตรงนี้นะคะเพราะว่าตรงนี้นะคะนักท่องเที่ยวยังไม่เยอะนะคะคือแต่ก่อนนะคะไม่อยากจะพูดเลยนะคะว่าตรงบริเวณด้านล่างนะคะที่ต้าถ่ายลงไปตรงนี้นะคะก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะคะแทบจะเดินสวนทางกันนี่แทบจะชนกันเลยนะคะแล้วก็ข้างล่างที่เพื่อนๆเห็นฝั่งโน้นนะคะ ก็จะเป็นบ่อน้ำนะคะที่หลายๆคนเขาก็จะไปนั่งนะคะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเดินสวนกันเนี่ยตอนทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนกลางคืนนะคะก็นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะเพราะว่าที่อิตาลีนะคะเขาก็ ให้คนเข้ามาเที่ยวได้นะคะแต่ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ คือนักท่องเที่ยวเขาคนที่เขาจองห้องพักอะไรไว้เขาก็จะ cancel นะคะโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันด้านล่างนะคะเพื่อที่จะไปโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าบรรยากาศด้านล่างจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปบันไดนะเดี๋ยวจะพาไปแบบช้าๆนะคะ พาเดินไปช้าๆนะคะ โอเค เดี๋ยวพักตรงนี้ก่อนตรงนี้นะคะจะเป็นโรงแรมนะคะไม่ใช่โรงแรมเป็นร้านอาหารนะคะ ตรงนี้นะคะที่เขากำลังจัดโต๊ะอยู่นะคะเป็นโรงแรมที่ ชั้นด้านบนนะคะอันด้านบนดาดฟ้าก็จะมีที่นั่งนะคะที่ต้ายืนถ่ายให้ดูตอนแรกนะคะก็ บรรยากาศนะคะชมบรรยากาศตรงนี้นะคะถามว่าราคาก็น่าจะแพงอยู่นะคะ โอเคเดี๋ยวตรงนี้นะคะเราก็จะเดินลงไปข้างล่างนะคะ ให้ดูบรรยากาศช่วงนี้ก็ไทยจะมาถ่ายรูปนะคะก็ถ่ายได้เต็มที่เลยนะคะ ก็จะ ถ่ายได้ มีพื้นที่ในการถ่าย เยอะเหมือนกันนะคะ มันจะมีบันไดสองฝั่งนะคะฝั่งนี้นะคะแล้วก็อีกฝั่งโน้นนะคะก็จะเป็นที่คนเดินมานะคะแล้วก็จะเดินรวมกันลงมาตรงนี้นะคะ อันนี้เขาก็จะสลักไว้นะคะว่า บันไดนี้สร้างตั้งแต่ปีไหนนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูข้างล่างนะคะดูบรรยากาศถ้าดูส่องไปจากตรงนี้นะคะก็จะสวยงามเหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะใครๆเขาก็จะมาถ่ายรูปกันที่นี่นะคะถ้ามาที่โรมต้องมาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่นักท่องเที่ยวนะคะนิยมมาเที่ยวที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสถานที่สำคัญที่หนึ่งในโรมนะคะก็ บรรยากาศนะคะ ตอนเช้าตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบโมงเช้านะคะ คือตามาก็มาคนเดียวนะคะ มาเที่ยวพาพามาเดินในโรมนะคะ เพราะว่าตาก็พักอยู่ที่ในโรมนะคะ อันนี้เดินมาอีก step หนึ่งนะคะ ก็คือ ขั้นที่สามลงมานะคะ จากมุมที่สามมุมที่หนึ่งตรงโน้นนะคะ ตรงเสาหลักใหญ่ๆนะคะ ตรงมุมที่สองคนยืนตรงนี้นะคะ มุมที่สามก็จะเป็นในส่วนของโซนนี้นะคะ คนนักท่องเที่ยวแทบจะไม่มีนะคะ แล้วก็จะลงไปข้างล่างนะคะ ลงไปข้างล่างก็จะมีคนเยอะนะคะ เขาก็เดินเที่ยวกันนะคะ อันนี้ถือว่าไม่เยอะนะคะ ก็จะมีรถม้าบริการด้วยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะคะ โอเค เดี๋ยวจะถ่ายมุมบริเวณให้เพื่อนๆดูนะคะ โอเค ถ้าเป็นมุมฝั่งโน้นนะคะ ก็ถ้าถ่ายขึ้นไปมันก็จะ เป็น step นะคะ ทำไมเขาถึงเรียกบันไดสเปนเนาะ เพราะว่ามันมีบันไดเยอะนะคะ บันไดเยอะมากนะคะ ที่คนจะเดินขึ้นไปแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ สังเกตนักท่องเที่ยวเขาจะถ่ายรูปกันนะคะ มาที่นี่เพื่อมาถ่ายรูปบันได <laughs> มาเพื่อมาถ่ายรูปบันไดเฮ้ย อันนี้ก็ถ่ายให้นะคะ ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็ จะเป็นในส่วนของ โน่นนะคะ ก็จะเป็นตำรวจนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เขามาให้บริการนะคะ มาให้ข้อมูลกับนักท่องเที่ยวที่อยู่ในบริเวณนี้นะคะ ถ้าใครมาที่นี่ก็ให้ระมัดระวังกระเป๋านะคะ ให้ดี เพราะว่าถ้าแต่ก่อนนะคะ คน นักท่องเที่ยวเยอะนะคะ เดินเดินเดินเสียดเดินเบียดกันก็จะมีพวกมิจฉาชีพนะคะ ก็จะเป็นเด็กพวกที่เขาแบบ มา ล้วงกระเป๋านะคะได้นะคะ โอเค ให้ดูนะคะ มุม มุมมุมมุมต่างๆนะคะ โอเค มันก็มี ถ้าเป็นช่วงคนเยอะๆ ก็จะ เหมือนต่างคนก็ต่างอยากจะมา มาถ่ายรูปนะคะ ก็แทบจะไม่มีบริเวณให้เราถ่ายรูปแบบคนเดียวเนาะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เราก็ถ่ายนะคะ อันนี้เขาจะมาถ่าย ถ่ายกันนะคะ อ๋อไม่ให้นั่งอ่ะทำไมไม่ให้นั่ง โอเค อันนี้นะคะ เราก็จะถ่ายให้ดู บริเวณข้างนอกเขาไม่ให้นั่งนะคะ ดูดู ตำรวจไม่ให้นั่ง ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นการรักษาความสะอาดมั้งไม่ให้โดนสัมผัส <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ยังรักษา ระยะห่างยังใส่หน้ากากอยู่นะคะ แต่ว่าบางคนเขาก็ไม่ใส่กันนะคะ โอเค เดี๋ยวถ่าย <laughs> น้ำ ให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ตรงนี้ เป้กระเป๋า โอเค ตรงนี้ เย็น เย็นมากนะคะเป็นเหมือนเรือนะคะอันนี้เขามีประวัติอยู่นะคะแต่ว่า ต้องขออภัยถ้าจำไม่ได้ว่า ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนบ่อบ่อน้ำนะคะ บ่อน้ำที่เขาส่งมาใจกลางเมืองนะคะดูนก <laughs> นกก็มาอาบน้ำ นะคะ ก็จะล้างมือได้นะคะก็จะอาบตรงนั้นแท่นหินไม่แน่ใจนะคะน่าจะเป็นที่อาบน้ำของสมัยโบราณหรือเปล่าเพราะว่าบ่อนี้มันก็ยาวนานมาแล้วนะคะเหมือนน้ำพุเตรวีนะคะที่ ถ้าเคยไปถ่ายเพื่อนๆดู นะคะเดี๋ยวดูเดินดูบริเวณรอบๆนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นพวกแหล่ง ท่องเที่ยวนะคะสำหรับใครที่อยากจะมา ช้อปปิ้งนะคะก็เตรียมเงินมาเยอะๆนะคะเตรียมเงินมาเยอะๆช้อปปิ้งช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง ตรงนั้นก็จะเป็นพวกกุชชี่ Dior นะคะโน่นโซนโน้นนะคะ นะ Dior <laughs> ฝั่งนี้โอ้ยแดดมองไม่เห็น กาตรงนี้ใส่หน้ากาก <laughs> ให้เพื่อนๆเห็นด้านหลังนะคะก็จะเป็นตรงนี้นะคะก็ยังคงใส่หน้ากากอยู่นะคะเพราะเดี๋ยวตำรวจเขาว่า ก็ให้เพื่อนๆดูนะคะคนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะก็จะให้ดูบรรยากาศรอบๆตรงนี้นะคะก็ยังคง รักษาระยะห่างอยู่มืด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 นะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูฝั่งนี้ นะคะ เดี๋ยวเดินดูฝั่งนี้ แอะ <laughs> ร้อน <laughs> เดี๋ยวเดินดูฝั่งนี้เดี๋ยวให้ไปดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นทางที่คนช้อปปิ้งนะคะคนไปช้อปปิ้งก็จะเป็นฝั่งนี้นะคะก็จะมีกุชชี่ Dior นะคะก็จะ เป็นแหล่งนักท่องเที่ยวนะคะก็ดอกกุหลาบ <laughs> ยังคงมีอยู่ <laughs> ถือถือไปนะคะถือถือไป ตรงนี้นะคะไม่รู้ว่าจะพาเพื่อนๆไปดีหรือเปล่าเพราะว่าต้าจะต้องเดินไปฝั่งนี้ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็พาเพื่อนๆมาเดินเล่นนะคะในส่วนของบันไดสเปนนะคะก็ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าต้าจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนอีกนะคะก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะถ้าเกิดว่าท่านอยากจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะอยากจะไปที่ไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะไว้ใต้คลิปวิดีโอของต้าได้เลยเดี๋ยวจะพาไปชมที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย